ชมครับกลับมาพบกับคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวในช่วงที่สองนะฮะ ผมยังอยู่กับอาจารย์พัชรีแก้วผลึกนะฮะท่านเป็นอาจารย์และเป็นกรรมการอยู่ในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ นะครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่อง
ดาวโคจรวิปริต
ดาวโคจรวิปริตนะฮะ ดาวเนี่ยทำไมจึงต้องวิปริต จึงต้องโคจรวิปริตนะฮะ
เอาเชิงดาราศาสตร์หรือเชิ
เชิงอะไรก็ได้
งโหราศาสตร์คะค่ะ
ก็เหมือนกัน
จริงๆดาราศาสตร์กับโหราศาสตร์เนี่ยถือว่าเป็นวิชาคู่ขนานนะคะสามารถที่จะพยากรณ์แล้วก็มองร่วมกันได้นะคะการที่เราเห็นดาวโคจรวิปริตบอกแล้วว่านั่นแปลว่าโลกหมุนโคจรรอบดวงอาทิตย์และดาวพระเคราะห์ทุกองค์ก็โคจรรอบดวงอาทิตย์ด้วยแต่ในช่วงขณะที่ดาวพระเคราะห์องค์นั้นโคจรเข้ามันอยู่ในโซนเดียวกับโลกนะคะนั่นแปลว่าเราจะเห็นดาวพระเคราะห์ที่เป็นดาวพระเคราะห์วงนอกเนี่ยโคจรถอยหลังค่ะ ค่ะถือว่าโคจรถอยหลังเหมือนลู่วิ่งอะค่ะเราอยู่ในลู่ในส่วนอย่างเช่นดาวเสาร์นี่ดาวเสาร์นะโคจรวิปริตดาวเสาร์เนี่ยเขาอยู่ลู่นอกพอวงรอบของดวงอาทิตย์ ของโลกเนี่ยโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลาประมาณ365วันแต่วงรอบของพระเสาร์เนี่ยที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลาถึง30ปีค่ะ
30 ปีกี่วัน
900วัน
<laughs> ครับ
<chuckles>
นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่900วันต้องเอา30ปีคูณด้วย12คูณด้วย365วัน ค่ะ
นะครับก็หลายวันแล้วกัน
ก็หลายวันอยู่ลองคูณกันดูนะ <chuckles> ค่ะ
<laughs> ครับ เอาอย่างนี้ มัวแต่คูณเนี่ยจะเสียเวลามากนะ
จะเสียเวลาค่ะ ก็เลยทำให้เราเห็นดาวเสาร์ถอยหลังอะค่ะ
พูดไป นะคือดาวเนี่ย
ค่ะ
แบ่งออกเป็นสองจำพวกใช่ไหม
ใช่
คือดาวคงที่กับดาวเคลื่อนที่
กับดาวเคลื่อนที่อา
เนี่ย
ค่ะ
นะดาวคงที่ก็คงที่
ดาวฤกษ์
ไม่เคลื่อนไหว
ดาวฤกษ์ ไม่เคลื่อนที่
ไม่เคลื่อนที่แต่ดาวเคลื่อนที่คือดาวเคราะห์
ค่ะ ดาวเคราะห์ดาวพเนจร
นะ
ค่ะ
เรียกดาวพเนจรหรือผู้พเนจร
ค่ะ ผู้พเนจร
เพราะนั้นผู้พเนจรคือดาวเคราะห์
ค่ะ
นะทุกดวง นะก็มีการโคจรและการโคจรเนี่ยโคจรจากทิศ
ทั้ง ตะวันตก
ตะวันตกไปทางทิศตะวัน
ไปทางทิศตะวันออก ตะวันออกค่ะ
ทางทิศตะวันออก
ค่ะ
นะฮะ
คือภาพที่เราเห็นนะเราเห็นเขาโคจรจากตะวันตกไปตะวันออก
นะฮะ ด้วยเหตุที่ดาวเนี่ยโคจร นะในอัตราความเร็ว ที่ไม่เท่ากัน
คงที่ คงที่ของเขาแต่แต่ละดวงจะไม่เท่ากัน
นะฮะ
อา
ไม่เท่ากัน
ค่ะ
แล้วก็ ดาวเคราะห์นั้นแบ่งออกเป็นสองจำพวก
ใช่ค่ะ
นะก็คือดาวเคราะห์วงใน
กับดาวเคราะห์วงนอกั
ก บดาวเคราะห์วงนอก
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นดาวเคราะห์วงในก็มีโอกาสที่จะโคจรวิปริต
ได้
นะ
ค่ะ
นะครับเมื่
แต่คนละแบบค่ะ
อดาวเคราะห์วงในนั้นโคจรเข้ามาอยู่ด้านใกล้โลก
ใกล้โลก ใช่
นะก็มีดาวพุธกับดาวศุกร์นั่นแหละ นะแต่วันนี้เนี่ยทั้งพุธทั้งศุกร์เป็นไง
โคจรอยู่คนละด้านกับโลกอะค่ะ ค่ะ
อยู่ด้านนอก
อยู่ด้านนอกคือด้านฝั่งตรงข้ามดวงอาทิตย์อะค่ะ
อยู่ด้านนอก นะ อยู่ด้านนอกเพราะฉะนั้นการอยู่ด้านนอกจะเป็นยังไง
อือฮึ พอการโคจรอยู่ด้านนอกก็ทำให้เราอาจจะเห็นดาวพระเคราะห์องค์นั้นสว่าง
โคจรเดินหน้ากันแล้วกัน
ค่ะ ชัดเจนค่ะ เห็นชัดเจน
นะครับ
ค่ะ
อยู่ไกลไปจาก ดวงอาทิตย์
อะฮะ
นะฮะ
แต่มีดาวเสาร์นี่คะอาจารย์ค่ะ
ดวงอาทิตย์ แต่เรามาพูดถึงพระเคราะห์นะที่เรียกพระเคราะห์ วงนอก
ใช่ค่ะ
พระเคราะห์วงนอกมีกี่ดวง
มีอังคาร มีพฤหัส มีเสาร์ มีอะไรอีก มฤตยู 4 ดวงค่ะ 4 ดวงค่ะ
มฤตยู นะฮะใส่เนปจูนพลูโตก็ไปหน่อย
เนปจูนพลูโตเข้าไปนิดนึง
นะพลูโตถูกลดชั้น
ลดบทบาทลงไปค่ะ
นะลดชั้น
ค่ะ
นะตอนแรกก็เป็นดาวเคราะห์อยู่ดีๆ
ต่อมาก็กลายเป็นดาวเคราะห์น้อยไปซะ
ถูกถอดนะ
ถอนยศ
ถูกถอดยศถอดตำแหน่งก็ไปเป็นดาวเคราะห์แคระ
<chuckles> ค่ะ อะฮะ ค่ะ
เนี่ยเพราะนั้นดาวเคราะห์กับดาวเคราะห์แคระเป็นไง
คนละแบบกัน ค่ะ
มาตรฐานจะไม่เหมือนกัน
มันคือโหราศาสตร์ไทยใช้ดาวเคราะห์ในการพยากรณ์เป็นหลักอะค่ะ
นะความหมายจะไม่เหมือนกัน นะฮะ
ค่ะ
เพราะนั้นเดี๋ยวนี้โหราศาสตร์พัฒนาเนาะ
อา
นะเอาดาวเคราะห์น้อยมาพยากรณ์ด้วย
ค่ะ
เอาดาวเคราะห์แคระมาพยากรณ์
อะฮะ
นะเพราะฉะนั้นนะ คุณภาพมันอยู่ที่ความแม่นยำนะ
ของคนนักพยากรณ์เหรอคะ
นะการใช้ดาวเคราะห์น้อย
อ๋อ ค่ะ
และการใช้ดาวเคราะห์แคระ
ค่ะ
นะฮะ อันนี้ก็
ในภาพที่เราเห็นเนี่ยค่ะอาจารย์ เราจะเห็นดาวพฤหัสโคจรวิปริต
ครับ
ดาวมฤตยูโคจรวิปริต แต่ในภาพเนี่ยขาดไปนิดนึงค่ะ ดาวเสาร์ต้องโคจรมนทคติค่ะ ก็คือหยุดนิ่ง
ก็ไม่รู้ว่าทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไง
ค่ะ ใส่มอม้าลงไปค่ะ มนทคติตรงดาวเสาร์นะคะ
<laughs> นะเพราะนั้นเนี่ยเมื่อเราสำรวจนะดาวเคราะห์ในโหราศาสตร์ไทยด้วยกันเนาะ
ค่ะ อะฮะ
นะที่ใช้กันอยู่เนี่ยก็มีดาวโคจรวิปริตอยู่
อยู่
กี
ก็คือดาวเค่ราะห์วงในเนี่ย
องค์
ดาวเคราะห์วงในโคจรวิปริตได้
นะแต่วันนี้
ค่ะ แล้วก็ วันนี้มีดาวเคราะห์วงนอกที่โคจรวิปริต 3 ดวง
ดาวเคราะห์วงในโคจรปกติ
ปกติค่ะ
นะแต่ที่วิปริตคือดาวเคราะห์วงนอกเนี่ย
ก็คือดาวพฤหัส ดาวมฤตยู แล้วก็ดาวเสาร์
ใหญ่กับใหญ่มากๆนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ดาวเสาร์กับพฤหัสนี้เป็นดาวคู่แห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ
ครับ
ค่ะ ทีนี้อาจารย์เคยสอนพวกเราว่าถ้าดาวองค์ใดก็แล้วแต่โคจรถอยหลังก่อนที่จะถอยหลังเขาจะต้องหยุดนิ่งอยู่กับที่ก่อนแล้วจึงโคจรเปลี่ยนวิถีจากเดินหน้าเป็นปกติแล้วก็ถอยหลังพอถอยหลังถึงช่วงเวลาที่เขาควรจะต้องถอยหลังแล้วก็คือเขาก็จะต้องหยุดนิ่งอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะเปลี่ยนวิถีเป็นเดินหน้า
ครับ
วันนี้ดาวเสาร์มีอาการนั้นค่ะ
อาการยังไง
อาการที่หยุดนิ่งเพื่อเปลี่ยนวิถีจากเคยถอยหลังมาแล้วเป็นเดินหน้าค่ะ
ถ้าเราดูบนท้องฟ้า
ค่ะ
เนี่ยเราก็จะเห็นดาวเสาร์เนี่ยที่เคยโคจรถอยหลังมา
ค่ะ
เนี่ย
เขาเรียกว่าโคจรเท้งเต้งอยู่นะคะ
ถอยหลังมาเนี่ยก็จะค่อยๆ
ค่ะ ภาพ
โคจรช้าลง
ค่ะภาพที่เราเห็นนะคะ
เนี่ยช้าลงจนกระทั่งว่าหยุดนิ่ง
เหมือนไม่ได้โคจรเลยค่ะ
ก็ลอยนิ่งอยู่บนท้องฟ้า
ค่ะ
นะภายใต้กลุ่มดาว
กลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำ
คนแบกหม้อ
คนแบก
นะ
<chuckles> คนแบกหม้อน้ำค่ะ
วงเล็บน้ำ
ค่ะ
นะคนแบกหม้อน้ำ
ค่ะ
นะฮะก็หยุดนิ่งไม่ไปทางตะวันออกไม่ไปทางตะวันตกก็ลอยนิ่งอยู่อย่างนั้น
ค่ะ
นะครับ ลอยนิ่งอยู่นะฮะ
การลอยนิ่งนี้ในเชิงโหราศาสตร์ถือว่ามีผลในการพยากรณ์ค่อนข้างเยอะพอสมควรค่ะอาจารย์เคยบอกว่าตรงนี้ค่ะเวลาที่เราอ่านว่าดาวพระเคราะห์ที่ลอยนิ่งเหมือนไม่เคลื่อนที่หรือดาวมนทคติเนี่ย ภาษานี้เขาเรียกว่าศัพท์นี้เขาเรียกว่าศัพท์ดาวโคจรเป็นวิกลคติค่ะมากกว่าวิปริตด้วยค่ะ
นะฮะ เพราะนั้นเนี่ยจุดตรงนี้เขาเรียกจุดหยุดนิ่ง
หยุดนิ่งค่ะ
เนี่ยหรือจุดวิกลคติใช่
ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะ จุดวิกลคตินี้เหมือนกับย่ำอยู่กับที่
นั่นน่ะสิคะ
เนี่ยคือมองไปแล้วเห็นไม่ไปไหน
ค่ะ
ย่ำอยู่กับที่เพราะฉะนั้นผลกระทบ นะในช่วงดาวโคจรวิกลคติเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ทำให้เกิดเหตุการณ์เกิดผลกระทบ
อือฮึ
ที่ค่อนข้างรุนแรง
ค่ะ
แล้วก็เนิ่นนานเนี่ย
แล้วไปอยู่
ตามอาการที่หยุดนิ่ง
ใช่ค่ะ
นะท่านเหมือนกับ ทหาร
ใส่รองเท้าบูท <chuckles>
นะ ทหารที่ซอยเท้า
ค่ะ
นะซอยเท้านะเหยียบหัวใครอยู่เป็นไง ก็จะเหยียบอยู่
ตรงนั้นก็เหยียบอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ
นะครับเพราะนั้นก็ย้ำ
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดก็ค่อนข้างจะรุนแรง นะฮะรุนแรง
แล้วไปอยู่ที่ภพไหนภพนั้นก็จะได้รับผลด้วย
แล้วก็ผิดปกติ
ค่ะ
ผลมันคืออะไร
ผลของการที่ดาววิเคราะห์ดาววิกลคติโคจรหยุดนิ่งอยู่กับที่อย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าอยู่ในภพที่11ของชะตาเมืองก็ไปสัมพันธ์กับเรื่องของ ความหมายของภพที่11
ข้อที่11 คือ
ค่ะ เรื่องของรัฐสภาเรื่องของสภาแห่งการออกกฎหมายแล้วก็
นะฮะเรื่องการออกกฎหมายเรื่องการร่างกฎหมายเรื่องการ
ใช่ค่ะ
กำหนดนโยบาย
อะฮะ
ของชาติ
แล้วสภาของไทยไม่ได้มีแค่สภาบนสภาล่างอย่างเดียวนะคะสภาท้องถิ่นด้วยค่ะ
นะฮะ สภาท้องถิ่นตอนนี้กำลังขับเคี่ยวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
กำลังหาเสียงกัน
ค่ะ
นะฮะ อย่าง เพราะฉะนั้นนะท่านดูลีลาของเสาเนี่ยที่ โคจรวิกลคติหยุดนิ่ง แล้วก็ย่ำอยู่ในเรือนชะตาที่ 11นะซึ่งหมายถึง
ค่ะ
รัฐสภาทั้งสภา
สภาสามัญ
สามัญสภาล่างนะฮะและสภาสูงแล้วก็สภาท้องถิ่น
สภาสูงแล้วก็สภา ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเรามาพักสักครู่นะฮะ ติดตามใหม่ช่วงหน้าครับ